สวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ พวกเรามีโอกาสได้พบปะกันนะครับ วันนี้เป็น วันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ผมมีเรื่องที่จะนำเรียนให้พวกเราได้รับทราบอยู่ สองสาม เรื่องครับซึ่ง มี ผู้ที่สนใจและติดตาม สอบถามทางเว็บไซต์อยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับจะมีการเปิดสอบบรรจุครูหรือไม่นะครับ ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ ก็จะขอนำเรียน ในตรงนี้เลยครับว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็จะเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปครับเพื่อที่จะเป็น ครูผู้ช่วยนะครับซึ่งมีตำแหน่ง ว่างนะครับทั้งสิ้น เก้าตำแหน่งนะครับ โดยจะเปิดสอบสาขาวิชาเอก ดังต่อไปนี้นะครับ วิชาเอกดนตรีครับ สองภาษาไทย สามคณิตศาสตร์ สี่ภาษาอังกฤษ ห้าปฐมวัย หกศิลปศึกษา เจ็ดพละศึกษานะครับ วิชาเอกภาษาอังกฤษและก็ปฐมวัยเปิดสองตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหรือ ผู้ที่จบการศึกษามาแล้วนะครับที่ รอสอบก็ขอให้เตรียมตัวในการสอบให้ดีนะครับเพราะการสอบบรรจุ เป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย ไม่มีใครที่จะช่วยท่านได้ครับนอกจากตัวท่านเองต้องขยัน ต้องอ่านหนังสือให้มากๆครับเราอยากได้ คนที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นครูมาเป็นแบบอย่างที่ดี มาเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนของเราต่อไปนะครับนั่นเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่สอง นะครับ เป็นเรื่องที่โรงเรียนนะครับโดยผู้บริหารโรงเรียนคณะครู จะต้องช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พวกเราช่วยกันในการ สอบโอเน็ตเป็นไปได้ด้วยดีนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นการสอบ ทั้ง เอ็น ที นะครับป สาม และป หก ซึ่งป สาม นี้จะสอบในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วนป หก จะสอบในวันที่ สอง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช่นเดียวกัน นอกจากจะมีการสอบ เอ็น ที แล้วครับในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็จะมีการสอบลาสซึ่งจะสอบในชั้นป สอง ม สอง แล้วก็สอบในชั้นป ห้า เราจะถือว่าเป็นมหกรรมการสอบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็คงต้องรบกวนโรงเรียนนะครับการสอบ เอ็น ที ป สาม และป หก ครับ ก็จะสอบสองวันนะครับ วิชาที่สอบ ก็จะมีภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนวันที่สอง นะครับ วันแรกจะสอบข้อเขียน ส่วนวันที่สอง ก็จะเป็นการสอบการอ่าน ถ้าปสามนี่เขาเรียกว่าอ่านได้ไหมปหกนี่อ่านคล่องหรือไม่นะครับ อันนั้นก็เป็นการสอบ งบประมาณที่ได้มานะครับ สบทจะสรรมาจำนวนจำกัดมากครับ สอบ เอ็น ที ได้มา สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทครับ เพราะฉะนั้นคงจะต้องรบกวนโรงเรียนนะครับ ในเรื่องของการ รับนักเรียนไปสอบที่สนามสอบ ซึ่งเราใช้สนามสอบทั้งสิ้น ยี่สิบหก สนามสอบครับ รบกวนโรงเรียนต้องซื้อดินสอ สอง บี ซื้อยางลบให้นักเรียนนะครับ ก็อีกหลายๆเรื่องที่รบกวนนะครับ เพื่อที่จะให้การดำเนินการสอบ เอ็น ที เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เงิน สองแสน กว่าบาท สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทที่เราได้มา เราไปจ้างทำ กระดาษคำถาม กระดาษข้อสอบครับ กระดาษคำตอบ แล้วก็เอาไปจ้างตรวจ ผลการสอบของนักเรียนนะครับ อันนั้นการสอบ เอ็น ที ส่วนการสอบลาสนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ สปทให้เงินมา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ส สปพ narathiwat เขตสอง เราก็ให้เงินช่วยไปอีก แปดหมื่น ครับ ก็จะมีเงินอยู่เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็จะเอาไปจ้าง ทำข้อสอบไปจ้าง ไปซื้อกระดาษคำตอบแล้วไปจ้างกระดาษตรวจกระดาษคำตอบเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสอบเป็นทีนะครับ ก็คงจะต้องรบกวนทางสำนักงานเขตพื้นที่คงจะดูแลคณะกรรมการสอบประธานศูนย์ สอบนะครับ เพื่อเป็นให้การดำเนินการไปได้ด้วยดีคงจะให้เป็นค่าอาหารกลางวันท่านละห้าสิบบาทต่อวันนะครับ ส่วนลาสไม่มีค่าตอบแทน นะครับ เอ็น ที สอบที่สนามสอบ ยี่สิบหก สนามสอบนะครับ ส่วนลาสเนี่ยสอบที่โรงเรียน ทุกโรงเรียนเป็นสนามสอบครับ โรงเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด โรงก็เป็นสนามสอบทั้งหมดนะครับลาสนะครับ นั่นเรื่องที่สองครับ เรื่องสุดท้ายครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้มีการคัดเลือกนะครับ คณะกรรมการ คุรุสภาเขตพื้นที่การศึกษาครับ คณะกรรมการชุดนี้ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลมาตรฐานวิชาชีพ ผู้บริหารดูแลมาตรฐานวิชาชีพครู ดูแลมาตรฐานวิชาชีพศึกษานิเทศ และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งจะทำงานเชื่อมโยงกับคุรุสภาครับที่ตั้งอยู่ที่ส่วนกลาง นะครับ ซึ่งได้ทำการคัดเลือกมาเรียบร้อยนะครับ มีคณะกรรมการทั้งสิ้น สิบสอง ท่านนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนี้ก็จะ ประกาศให้พวกเราทราบต่อไปนะครับ ถ้าพวกเรามี ปัญหาเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพครับก็สามารถที่จะ ประสานมายังสำนักงานเขตพื้นที่ แล้วก็จะให้กรรมการชุดนี้ได้ ดูแล พัฒนามาตรฐานวิชาชีพของพวกเราให้มีความ เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับครับ ในวันพฤหัสนี้นะครับก็คงจะ พบปะพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่าน สนใจเรื่องใดๆนะครับท่านสามารถที่จะส่งเรื่องต่างๆนะครับมาได้ที่สำนักงานเขตตลอดเวลา นะครับ เว็บไซต์ที่ผมเปิดไว้นะครับมีหลายท่านโพสต์ข้อความเข้ามาครับผมตอบทุกเว็บทุกข้อความเลยนะครับให้เปิดอ่านดูนะครับตลอดเวลานะครับ ได้เลยนะครับพวกเรามีอะไรสงสัยก็ขอให้ แจ้งมานะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับวันพฤหัสนี้ก็คงยุติการพบปะของผอ.เขตพบปะ ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ